สวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายครับเนาะ จากหน้างานจริงฮะแนวทางการทำ เคยสังเกตไหมครับเวลาเราฝังบล็อกไปแล้ว ช่างเขาจะฉาบ ปรากฏว่าช่างเขาทำการเจาะรูให้เราแล้วทีนี้ รูมันใหญ่กว่าบล็อกหน้ากากที่เราปิดไม่สนิท บล็อกออกมาไม่สวยนะครับผมมีแนวทางในการทำนะครับแบบง่ายๆนะฮะ แล้ว บล็อกก็จะ ออกมาประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่เกิน กว่า บล็อกเหล็กที่เราฝังปิดฝาแล้วก็สนิทดี เทคนิคในการทำก็มีอะไรครับ อันนี้อันที่ผมเจาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูอันที่ผมยังไม่ได้เจาะครับ เทคนิคของผมไม่มีอะไรครับตรงนี้เป็นจุดปลั๊กขึ้นไป นะฮะ ฝังไว้ เทคนิคของผมก็คือฝังบล็อกเสร็จแล้ว ผมจะขอช่างให้เขาทำการ mark ตรงจุดรูของผม โดยที่ไม่ต้องทำการ วาดเป็นรูปบล็อกให้ผม ข้างในบล็อกผมจะใส่เป็นกระดาษปูนเก่าเข้าไปนะฮะ เพื่อง่ายในการเคาะ พอเราได้ตำแหน่งแบบนี้นะฮะผมจะทำการเจาะ นะฮะ ง่ายๆเลย แล้วผมจะเอาค้อนที่เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ค้อนตีกิ๊บทั่วไปนะฮะ ย้ำนะครับต้องเป็นค้อนกลม ไม่เอานะฮะ นะฮะประมาณนี้ ค่อยๆเคาะไปจนหาจนกว่าจะเคาะขอบเหล็กเจอนะฮะ มันจะมีของมันอยู่ครับ นะฮะ นะฮะ ใช้ค้อนที่เป็นสี่เหลี่ยม มันจะทำให้เป็นเหลี่ยมง่ายกว่าค้อนกลมนะครับ นะฮะผมเจอหูแล้ว <coughs> หูยึดน็อต เลย แล้วผมดึงขี้ปูนมาก่อนนะครับดึงขี้ปูนมา เห็นกระดาษที่ผมยัดไหมครับ นี่คือกระดาษที่ผมยัดไว้ นะฮะ เนี่ยครับ บล็อกเหล็กอยู่ข้างใน พอเห็นแบบนี้แล้วทำการแต่ง นะฮะ <coughs> แต่งให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมของบล็อกเหล็กนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ นะฮะไม่ต้องให้ช่างเขาไปทำการเจาะรูให้เรา เพราะว่าช่างเขาเจาะแล้วมันไม่สวยนะครับ บางครั้ง ใหญ่กว่าด้วย ใหญ่กว่าบล็อกเหล็กที่เราฝังนะครับมันจะทำให้ปิดหน้ากากไม่สนิทหน้ากากบล็อกหน้ากากไอ้พวกสวิตช์ปลั๊กฮะ เนี่ยฮะจบแล้วฮะ ประมาณนี้นะครับ เนาะผมจะใช้กระดาษ ถ้าเขาไม่ผมจะใช้กระดาษทุกครั้ง หรือไม่ถ้าช่างเขาไม่เจาะรูให้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตำแหน่งของเราเราวัดมาตรฐานเป๊ะๆว่ามาตรฐานเป๊ะแล้วก็วัดตามขึ้นว่าขึ้นมาแล้วทำการเจาะตรงกลางของบล็อกเสร็จแล้วก็เคาะเหมือนผมเคาะนะฮะเนี่ยประมาณนี้ บล็อกก็จะออกมาสวย นะครับก็ในทางการทำให้ผมดีที่สุดนะครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ